อยากน็อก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 อ่ะอยากเข้าโรงพยาบาลแบบช็อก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 ฝันว่าว่ามีคุณหมอมาเคาะประตูก๊อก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 อยากโดนบาทัดที่หน้าอยากนอนโคม่าครับคุณหมอ เอ้า วันวันไม่ทำอะไรอ่ะพวกกูกำลังกันอย่างเดียว
เจ้าไปเฮ็ดอิหยังกับเขา เกือบสิลืมลืมเจ้า แต่หมู่เฮาก็ยังมาเว้านอกก็ฮู้ว่าเจ้านั้นไปกับเขาดูดูอ้ายฮู้ก็แทบหัวใจสิพัง
อยากโดนช้อนแกงว่ะ จัดปาโพ อยากโดนช้อน
ก่อนที่ท่านจะดูชุดต่อไปเรามาดูฮุลาฮุปล่องหนนะฮะ
โอ้โห พี่น้องดูฮูลาฮุกล่องหนพี่น้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับแต่ผมจะบรรยายพี่น้องฟังเลยครับตอนนี้ฮูลาฮุกอยู่ที่เอวนะฮะ นะขึ้นมาที่อกแล้วนะครับขึ้นมาที่คอ